ที่เรายังเห็นได้ชัด
ครับเรื่องของการเพิ่มวงเงินอย่างที่ผมพูดถึงคือการเพิ่มวงเงินเนี่ยเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากรถโดยสารพอสมควรเนื่องจากว่าถ้าวงเงินคุ้มครองค่อนข้างต่ำเนี่ย ทางเลือกของผู้ประสบภัยที่จะต้องการได้รับเงินชดเชยที่สูงขึ้นเนี่ยคือการที่จะต้องไปฟ้องร้องจากคดีจากศาล ซึ่งจากข้อมูลเราก็พบว่าถ้าตัวผู้ประสบภัยเนี่ยต้องไปฟ้องร้องศาล นะครับเพื่อที่จะได้รับค่าชดเชยเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานโดยเฉลี่ยประมาณ2ปีที่จะได้รับคำพิพากษาจากศาลชั้นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจจะมีความเสียหายอยู่ไม่มากนักแต่ว่าถ้าค่าชดเชยเยียวยาเนี่ยได้รับอย่างไม่ทันท่วงทีทั้งในส่วนของค่ารักษาพยาบาลหรือค่าชดเชยการขาดรายได้ที่เขามีอยู่เนี่ยถ้าเขาต้องใช้เวลานานในการเรียกร้องค่าเสียหายขึ้นมาเนี่ยเขาก็อาจจะเกิดความยากลำบากเพราะนั้นเนี่ยตัวระบบประกันภัยก็จะเป็นกลไกหนึ่งที่จะช่วยถ้ามีการเพิ่มวงเงินแล้วเขาอาจจะยอมรับค่าเสียหายภายใต้วงเงินขั้นต่ำของระบบประกันภัยเนี่ยเขาก็คงไม่ต้องเข้าไปฟ้องร้องต่อศาล
อืม
นะครับก็จะไม่ต้องเสียเวลาในการรับค่าเสียหายที่เกิดขึ้นได้
ค่ะข้อเสนอของเรื่องของการเยียวยาเนี่ยภาคนโยบายอะค่ะควรจะดำเนินการยังไง
ครับ ก็ข้อแรกคือเรื่องของการกำหนดวงเงินนะครับคุ้มครองของบริษัทประกันภัยนะครับตัวระบบประกันภัยเนี่ยน่าจะต้องมีการ เพิ่มวงเงินคุ้มครองให้สูงขึ้นนะครับซึ่งวงเงินคุ้มครองที่สูงเนี่ยอาจจะมีการแก้ไขพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถให้มีการคุ้มครองสูงขึ้นสำหรับผู้โดยสารรถโดยสารสาธารณะหรืออาจจะมีการกำหนดให้รถโดยสารสาธารณะเนี่ยมีการทำประกันพิเศษเพิ่มเติมหรือที่เราเรียกว่าประกันภาคสมัครใจเพื่อให้วงเงินคุ้มครองเนี่ยสูงขึ้นซึ่งวงเงินขั้นต่ำที่น่าจะ เป็นไปได้สำหรับผู้โดยสารรถโดยสารสาธารณะคือ 500,000 บาทต่อ1รายนี่ก็เป็นข้อเสนอส่วนที่1ส่วนที่2คือจะทำอย่างไรให้การกำกับดูแลผู้ประกอบการ มีความเชื่อมโยงกันระหว่าง การปรับปรุงคุณภาพการให้บริการ แล้วก็ประวัติอุบัติเหตุเขาที่เกิดขึ้นซึ่งถ้าเราสามารถที่จะมีการกำหนดแนวทาง เก็บข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุของผู้ประกอบการแต่ละรายเข้ามาเป็นประวัติในการกำหนดการออกใบอนุญาตหรือการกำหนดเบี้ยประกันในอนาคตเพื่อให้ผู้ประกอบการเองเนี่ยมีส่วนร่วมว่าถ้าเขาเป็นผู้ประกอบการที่มีความเสี่ยงมีประวัติอุบัติเหตุค่อนข้างเยอะ ให้เขามีส่วนร่วมในการรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากความเสี่ยงของเขาที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุซึ่งส่วนนี้จะเป็นส่วนสำคัญที่จะสามารถที่จะทำได้นะครับส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของภาคนโยบายว่าจะทำอย่างไรให้ คุณภาพการให้บริการของรถโดยสารสาธารณะเนี่ยดีขึ้นในภาพรวมที่สามารถที่จะทำให้ ผู้โดยสารแต่ละรายมีความมั่นใจในการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะได้ครับซึ่งส่วนนี้ก็นโยบายที่เกี่ยวข้องก็คงต้องเป็นนโยบายของกระทรวงคมนาคมกรมขนส่งทางบกครับที่จะสามารถที่จะ กำกับดูแลผู้ประกอบการแต่ละรายให้มีคุณภาพของความปลอดภัยที่ดี พอกว่าปัจจุบันนะครับ